คำทำนายตัวตนคนเกิดวันที่ ยี่สิบสาม คนเกิดวันนี้เป็นคนใจกว้าง กล้าคิด กล้าทำ มีความเชื่อมั่นและมั่นใจในตัวเอง นิสัยเปิดเผยซื่อตรง บุคลิกน่าเชื่อถือ หรือมีความสง่าผ่าเผยโดยธรรมชาติ ไม่ชอบเสแสร้งแกล้งทำ มีความมั่นคงทางใจสูง หรือมีความเป็นผู้ใหญ่มาตั้งแต่อายุยังน้อย มักคิดหรือทำในสิ่งที่เกินกว่าคนวัยเดียวกันจะนึกคิดถึง เป็นคนมองการไกล แสดงออกชัดเจนในสิ่งที่เชื่อมั่นและปรารถนา เป็นคนมีจุดยืน ถ้าได้ตัดสินใจทำสิ่งใดแล้ว คุณจะไม่เสียใจในภายหลัง เป็นคนกล้าได้กล้าเสีย น้อมเอาทุกอย่างมาเป็นครู เป็นบทเรียนชีวิต รู้จักที่จะนิ่งสงบ หรือใจเย็น และเอนไปตามลม แยบยลในการใช้ชีวิต ส่วนใหญ่จะชอบเรียบเรียงและวางแผนไว้ในใจในหัวก่อน ที่จะลงมือหรือทำอะไรจริงๆ เป็นคนเอาตัวรอดและแก้ไขปัญหาได้ดี เล็กๆไม่ใหญ่ๆทำ ทุกอย่างต้องดีที่สุดเสมอ คนวันนี้เป็นคนที่ดูทรงภูมิหรือมีแรงดึงดูดบางอย่างในตัวเอง ไม่จำเป็นต้องหล่อหรือสวย มักมีออร่าบางอย่างที่ทำให้ใครอยู่ด้วยแล้วรู้สึกสบายอกสบายใจ เป็นเหมือนที่พักใจ คุยกับคุณได้ทุกเรื่อง หรือคุณเป็นคนที่สามารถช่วยแก้ไขปัญหาคนอื่นได้ดี คุณมีความนุ่มนวล เข้าอกเข้าใจคน แต่ก็มีอำนาจและพื้นที่ส่วนตัวที่ไม่ยอมให้ใครลุกล้ำ คุณเป็นคนที่อาจจะพูดจานิ่งๆ แต่แฝงไว้ด้วยคารม หรือคำที่คนฟังไม่อาจจะแย้งได้ เหมือนพูดอ้อมๆ แต่เป็นการสั่งไกลๆ สามารถทำให้คนคล้อยตามในสิ่งที่ตัวเองต้องการให้ทำได้ คนวันนี้มีความสามารถในการเก็บอารมณ์ กดข่มอารมณ์ได้ดี ฝืนยิ้มให้กับสถานการณ์ที่มันดูแย่ๆได้ บางครั้งคุณอาจจะไม่พอใจ อาจจะโกรธอยู่ข้างใน แต่หน้าก็ยังยิ้มได้ เป็นคนมีความอดทนทางใจค่อนข้างสูง ลึกๆคนวันนี้จะชอบให้คนเอาอกเอาใจ มีความเอาแต่ใจ และจะต้องได้ดังใจ เป็นอีกมุมเล็กๆของคุณ คุณเป็นคนที่งอนนะ แต่ไม่ค่อยแสดงออก หงุดหงิด และมีความใจร้อนง่ายด้วย แต่ก็โกรธง่ายหายเร็ว ให้อภัยคนได้เสมอ ถือคติโกรธเขาเราก็ร้อนเอง คุณเลยไม่รู้จะโกรธจะเกลียดไปให้นานทำไม แต่คุณก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่พระอิฐพระปูน ความอดทนก็ย่อมมีขีดจำกัด คุณจะไม่พูดมากเมื่อถึงขีดสุด บทจะไปคุณก็ไปเลย ใครจะอะไรยังไงคุณก็ช่างหัวมันเลยทีนี้ คนวันนี้เป็นคนมีความไว้ตัว จะซ่อนความดื้อรั้นในตัวเอง ไม่ค่อยเชื่อคนง่าย บางครั้งคุณจะดูเหมือนคนที่หยิ่งหรือดูเข้าถึงยาก คุณเป็นคนที่มีรสนิยมดี เวลาทำสิ่งใดมักจะแฝงไว้ด้วยความเป็นตัวเอง มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ไม่ว่าจะเป็นการเลือกใช้ของ เครื่องแต่งกาย การตกแต่งที่อยู่อาศัย เป็นคนชอบคุมโทน หรืออาจจะมีสไตล์ที่เป็นไปในทิศทางเดียวกัน มีศิลปะในหัวใจ เป็นคนที่ลึกซึ้งกับบทเพลงกวี ดนตรีหรือศิลปะ บางคนอาจจะชอบปรัชญาหรือคำคมการใช้ชีวิตด้วย จริงๆคุณเป็นคนที่มีความอ่อนโยน ชอบดื่มด่ำและอยู่กับธรรมชาติ มักมีมุมมองชีวิตที่เป็นไปในทางสัจธรรม รักสงบ สะอาดเรียบง่าย ชอบหาประสบการณ์ใหม่ๆ ที่ไหนที่ว่ายาก เดินทางไปลำบาก คนวันนี้อาจจะไป และมองว่ามันคุ้มค่ามากๆกับการได้สัมผัสด้วยตาด้วยประสบการณ์ของตัวเองจริงๆ มือของคนวันนี้หยิบจับอะไรก็มักจะงอกงามหรือเจริญรุ่งเรืองได้เร็ว แม้กระทั่งการปลูกต้นไม้ก็สามารถปลูกให้งอกงามดี ปลูกอะไรก็ขึ้น คุณมีความเป็นผู้ให้ เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น มีความเป็นพ่อพระแม่พระอยู่ในตัว มักจะขี้สงสาร ใจดี ชอบสร้างบุญสร้างกุศล เห็นคนเดือดร้อนแล้วถ้าไม่ได้ช่วย ใจก็จะไม่ค่อยสงบ เวลามีคนมาขอคำปรึกษา คุณก็มักจะให้คำช่วยเหลือ หรือสามารถเป็นศิรานี แต่เวลาที่ตัวเองมีทุกข์ใจ หรือเวลาที่มีปัญหา คุณจะแก้ไขด้วยตัวเองไม่ค่อยได้ แต่ด้วยบุญที่คุณเคยสร้างสม จะนำทางให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคชีวิตได้อยู่เสมอ คนวันนี้ถ้าได้ดุด่าว่ากล่าวหรือตักเตือนใคร ส่วนใหญ่จะมาจากความรักเมตตา อยากให้คนคนนั้นได้ดี แต่บางครั้งคุณก็พูดตรงเกินไป เผลอไปตีกรอบ ควบคุมชีวิต เอาความคิดความคาดหวังของตัวเองไปใส่ไว้กับคนที่รักก็ได้ โดยคุณก็ไม่รู้ตัว และเผลอสร้างความอึดอัดใจให้กับคนคนนั้น ซึ่งมันมาจากความหวังดีของเรา การดุด่าว่ากล่าว คนฟังอาจจะรู้สึกว่ามันแรงเกินไป คุณไม่ใช่คนพูดหยาบคายนะ แต่มันอาจจะฟังแล้วแทงเข้าไปถึงจิตวิญญาณคนฟังได้ ในมุมของคุณอาจจะคิดว่าพูดปกติ หรือคุณอาจจะรู้ตัวว่าคำพูดบางคำมันก็แรงเกินไปจริงๆ แต่มันพูดไปแล้ว ดึงกลับมาไม่ได้ คุณก็มานั่งนึกเสียใจภายหลัง และแอบขอโทษ คนคนนั้นแบบเงียบๆอยู่คนเดียวก็มี คนคนนี้เป็นคนที่มีความสามารถมักเรียนรู้สิ่งต่างๆได้ไว ใจมีสมาธิ ชอบศึกษาสิ่งใหม่ๆ รอบรู้ในศิลปะ หรือเก่งในศาสตร์แขนงต่างๆ สามารถทำหลายอย่างได้พร้อมกัน รู้ว่าสิ่งไหนสำคัญ อะไรควรทำก่อนทำหลัง เพียงแต่บางครั้งความขี้เกียจก็มีพลังมากกว่า ทำให้คุณปล่อยปละละเลยเอ้อระเหยลอยชาย ก็ได้เช่นกัน คนนี้จะไม่ชอบความเร่งรีบ ชอบทำอะไรแบบไปช้าๆ ค่อยเป็นค่อยไป แต่สำเร็จแล้วออกมาดี ในด้านของการทำงานคนวันนี้จะค่อนข้างชอบในความอิสระ คิดนอกกรอบ ไม่ชอบให้ใครมาตีกรอบตัวเอง แต่อาจจะเผลอไปตั้งกฎ หรือตีกรอบให้กับคนอื่นได้ บทเวลาใจหินใจแข็งคุณก็เย็นชาจนหน้าขนลุก แต่เวลามั่นคง สิ่งใดก็มาสั่นคลอนไม่ได้เหมือนต้นไม้ใหญ่ ปกติจะไม่ชอบสร้างศัตรูหรือเกลียดใครนานๆ มักจะให้อภัยหรือมีความอ่อนโยนเมตตา ถ้าใครทำให้คนวันนี้โกรธหรือเกลียดได้แสดงว่าคุณต้องร้ายกับเขาไว้ไม่เบาเลยทีเดียว ในด้านของความรัก คนวันที่ ยี่สิบสาม เป็นคนที่ตกหลุมรักคนได้ง่ายนะ ถ้าได้เจอคนที่มีนิสัยหรือรสนิยมเหมือนๆกัน แค่คลิกเดียวก็ต่อกันติด เข้ากันได้ดี สนิทกันได้ไว ไปไหนไปกัน เป็นคนค่อนข้างตามใจคนรักหรือปกป้องดูแลดี ชอบดูแลครอบครัว แต่ถ้าคนวันนี้เกิดขัดแย้งกับใคร ขัดแย้งกับคนรัก แม้จะเป็นเรื่องที่ดูเล็กๆน้อยๆก็ตาม ความเย็นชาจะมาเยือน ไม่แยแส ไม่แคร์ใดๆ อาจจะเหวี่ยงใส่เลยก็ได้ ไม่ชอบง้อใครก่อนนัก ผิดถูกไม่รู้ แต่อยากให้คนรักขอโทษไว้ก่อนก็ดี ไม่ต้องต่อความยาวสาวความยืดหรือไปขัดใจเพิ่ม อาจจะฟังดูไร้เหตุผล แต่จริงๆเขาก็รู้หมดแหละว่าอะไรถูกอะไรผิด แต่ก็อยากให้คนยอมยอมตัวเองก่อน เพียงสักนิดก็ชื่นบานหัวใจ เบิกบาน อารมณ์ดีรู้สึกเป็นที่รัก ถ้าใครต้องทะเลาะหรือมีปัญหากับคนวันนี้ ขอโทษเขาไปก่อนเลยไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม แล้วสิ่งที่ตามมามันจะดีขึ้นเอง คนวันที่ ยี่สิบสาม มักจะมีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ในเรื่องของชีวิตคู่ชีวิตรัก ทั้งจากคนแนะนำรู้จักกันผ่านเพื่อนฝูงก็ได้ วาสนามักจะได้เจอคู่บุญคู่ชีวิต แต่ถ้าเจอคู่กรรมก็ถือว่าได้ใช้เวรใช้กรรม จบเวรหมดเวรไม่ผูกพยาบาทกันเพิ่มอีก อโหสิกรรมเสียก็จะไม่จองเวรต่อกัน ด้วยความประพฤติคนวันนี้จะเป็นคนที่มีความเสมอต้นเสมอปลาย เวลารักใครรักยาว มักจะมีคู่ที่ต่างวัยกัน ลึกๆเป็นคนที่แอบชอบบริหารเสน่ห์ อัธยาศัยดี ถ้าเจ้าชู้ไม่มีใครจับได้ เห็นเงียบๆแต่ก็ไม่ธรรมดา คนวันนี้ถ้าอยู่ในศีลในธรรม คิดดีพูดดีทำแต่สิ่งดีๆ คนรักหรือเรื่องราวดีๆ ก็จะเข้ามาหาคุณ แต่ถ้าทำเรื่องผิดศีลธรรม ทำผิดบาป สั่งกรรมผิดศีลข้อสาม คุณก็จะเจอผลสะท้อนย้อนกลับมาหาคุณไวมาก ระวังเรื่องการคบซ้อนถูกล่อลวงต่างๆ ชะตาชีวิตรักคุณอาจจะได้เจอคนที่เคยผ่านคู่ชีวิต หรือมีคู่มาก่อน อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย การที่ดวงวันนี้ได้รักกับคนที่อายุมากกว่าหรือเป็นผู้ใหญ่มากกว่าจะส่งผลดีกับคุณ อยู่กันเหมือนที่ปรึกษา คู่คิดคู่ชีวิต ดราม่าก็จะน้อยและอยู่แล้วสบายใจ ดวงด้านสุขภาพต้องระวังเกี่ยวกับโรคหัวใจ ความจำ สมอง ความดันเบาหวาน โรคอ้วน หรือน้ำตาลในเลือดสูง ระบบเผาผลาญไม่ค่อยดี ทำให้น้ำหนักขึ้นง่าย ทำงานหรืออาจจะสบายเกินไปจนไม่มีเวลาออกกำลังกาย ระวังเกี่ยวกับทางเดินปัสสาวะ ระบบสืบพันธุ์ แต่ถ้าคุณดูแลตัวเองดีรักษาสุขภาพ ก็จะมีอายุยืน มันอยู่ในสถานที่อากาศถ่ายเท หรืออากาศบริสุทธิ์จะส่งผลดีกับร่างกายและจิตใจมาก โชคชะตาชีวิตของคนวันนี้เวลาดวงตกก็จะไม่ตกแบบสุดๆ มักจะมีทางออกหรือมีคนหยิบยื่นความช่วยเหลือมาให้ด้วยความเมตตา มีคนอุปถัมภ์เป็นบุญวาสนาเก่าที่ติดตัวคุณมา เพราะฉะนั้นต้องสร้างบุญกุศลไม่ขาดสายชีวิตถึงจะราบรื่นเจอแต่เรื่องดีๆ การเสริมดวงให้ขอขมาทำนุบำรุงบิดามารดา หมั่นถือศีลทำบุญทำทานต่างๆสร้างพระหล่อพระทำสมาธิให้จิตผ่องใสเสมอ ทำบุญกับสัตว์หมาแมวจรจัดไถ่ชีวิตก็ได้ ปลูกต้นไม้ในวัดจะส่งผลดีกับดวงของคุณให้ชีวิตประสบแต่ความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองผาสุก